มาเรื่องใหญ่แล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เคยมีท่าทีกับคริปโตแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ มาตลอด จู่ๆก็ตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาลระดับแสนล้านบาทเข้ามาในวงการ ไม่ใช่เพื่อซื้อบิตคอยน์แต่เพื่อซื้อกระดูกสันหลังของบิตคอยน์เลยล่ะครับ ล่าสุด Google ได้กลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งใน TeraWulf บริษัทเหมืองขุดบิตคอยน์ชั้นนำไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเจาะลึกให้ฟังว่า นี่คือสัญญาณกระทิงครั้งประวัติศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนเกมของวงการเราไปตลอดกาลครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนต้องรู้ว่าทำไมดีลนี้ถึงสำคัญกับคนถือบิตคอยน์ทุกคนครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนครับว่า โลกตอนนี้กำลังมีสงครามแย่งชิงทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือพลังงานครับ ในฝั่งของ Bitcoin Miner หรือนักขุดเนี่ย ตอนนี้เหมือนอยู่ในสมรภูมิเลยครับ หลังเหตุการณ์ halving ที่ผ่านมา รางวัลจากการขุดมันถูกหั่นลงครึ่งหนึ่งทำให้ต้นทุนต่อเหรียญพุ่งสูงขึ้นทันที สงครามของนักขุดตอนนี้วัดกันแค่ 2 อย่างเท่านั้นครับ คือ 1. หาเครื่องขุดที่แรงที่สุด และ 2. คือหาแหล่งพลังงานไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในโลกให้ได้ ใครทำไม่ได้ก็ต้องออกจากตลาดไป นี่คือ pain point ของฝั่งนักขุดครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ โลกก็มีอสูรกรายตัวใหม่ที่หิวกระหายพลังงานแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือ AI ครับ คุณรู้ไหมครับว่าการถามคำถาม AI หนึ่งครั้งเนี่ย มันใช้ไฟฟ้ามากกว่าการ search Google แบบเดิมๆ ถึง 10 ถึง 30 เท่า สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA คาดการณ์ว่าภายในปี 2026 แค่ Data Center อย่างเดียว อาจจะใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว เทียบเท่ากับการใช้ไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยนะครับ เห็นภาพไหมครับ เรามี 2 อุตสาหกรรมที่ทรงพลังที่สุด 1. คือผู้เชี่ยวชาญด้านการหาพลังงานราคาถูก Bitcoin Miner และอีกหนึ่งคือผู้บริโภคพลังงานที่ตะกละที่สุด AI ทั้งสองกำลังวิ่งเข้าหาทรัพยากรเดียวกัน และนี่แหละครับ คือที่มาของดีลประวัติศาสตร์ในวันนี้ โอเคครับ แล้ว Google เข้ามาเกี่ยวได้ยังไง เรื่องนี้มีผู้เล่นหลักอยู่ 3 รายครับ 1. คือ TeraWulf บริษัทเหมืองขุดบิตคอยน์ที่ไม่ได้มีดีแค่ขุด แต่เป็นเจ้าของทำเลทองคือ ศูนย์ข้อมูล Lake Mariner ที่มีจุดเด่นคือเข้าถึงแหล่งพลังงานสะอาดราคาถูกเกือบ 100% 2. คือ Fluid Stack บริษัทนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน AI โดยเฉพาะ พวกเขาสร้างและบริหารซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้ห้องแลบ AI ชั้นนำ และ 3 คือ Google ครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ Fluid Stack ต้องการเช่าพื้นที่ในศูนย์ข้อมูลของ TeraWulf ขนาดมหึมาถึง 360 เมกะวัตต์ เป็นสัญญายาว 10 ปี เพื่อเอาคอมพิวเตอร์ AI ของเขาไปติดตั้ง สัญญานี้มีมูลค่าเริ่มต้นสูงถึง 6.8 ล้านดอลลาร์ และอาจขยายไปได้ถึง 16 ล้านดอลลาร์ แต่การจะสร้างของใหญ่ขนาดนี้ TeraWulf ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล พระเอกของเราก็เลยออกมาครับ Google Google ไม่ได้เอาเงินสดไปให้ตรงๆ แต่ทำสิ่งที่เรียกว่า backstop หรือการค้ำประกันให้กับสัญญาเช่านี้ เป็นมูลค่าสูงถึง 3.2 ล้านดอลลาร์ พูดง่ายๆ คือ Google บอกกับเจ้าหนี้ของ TeraWulf ว่า ถ้า Fluid Stack จ่ายค่าเช่าไม่ไหว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง การค้ำประกันนี้มันลดความเสี่ยงมหาศาลทำให้โปรเจกต์เดินหน้าได้ แล้ว Google ได้อะไร เขาได้สิ่งที่เรียกว่า Stock Warrants มันคือสิทธิในการซื้อหุ้นของ TeraWulf ในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า พอ Google ใช้สิทธินี้ก็ทำให้เขากลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งด้วยสัดส่วนถึง 14%ในที่สุด นี่คือวิธีที่ฉลาดมากในการลงทุน โดยใช้ความน่าเชื่อถือทางการเงินของตัวเอง แลกกับส่วนแบ่งในบริษัทที่มีศักยภาพสูงครับ
แล้วทำไมต้องเป็น TeraWulf คำตอบสำคัญที่สุดคือพลังงานสะอาดครับ TeraWulf เป็นหนึ่งในเหมืองที่สะอาดที่สุดในโลก ใช้พลังงานไร้คาร์บอนถึง 95%การที่ Google เลือก TeraWulf คือการเดินหมากที่ฉลาดสุดๆ มันเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัว 1. คือได้พลังงานมหาศาลมาขับเคลื่อน AI และ 2. คือได้ภาพลักษณ์ของความยั่งยืน มันเปลี่ยนเรื่องเล่าจากผู้ทำลายสิ่งแวดล้อม กลายเป็นผู้สนับสนุนพลังงานสะอาดในทันทีครับ และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่เจ้าเดียวครับ เมื่อไม่นานมานี้ Core Scientific เหมืองยักษ์ใหญ่อีกเจ้า ก็เพิ่งถูก CoreWeave ซึ่งเป็นบริษัท AI ซื้อกิจการไปในราคา 9,000 ล้านดอลลาร์ หรืออย่าง Hut 8 ก็เพิ่งรีแบรนด์ตัวเองเป็นแพลตฟอร์มโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน นี่คือเทรนด์ของทั้งอุตสาหกรรมครับ สินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของนักขุดบิตคอยน์ในวันนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องขุดอีกต่อไป แต่คือสัญญาการเข้าถึงพลังงาน และที่ดินพร้อมโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างไว้แล้วครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านตอนนี้ครับ เพราะดีลนี้มันได้เปลี่ยนเรื่องเล่าหรือ narrative ของการขุดบิตคอยน์ไปตลอดกาล จากเดิมที่เรามองว่ามันคือการพิมพ์เงินดิจิตอลที่ผันผวนและจับต้องไม่ได้ ตอนนี้มันได้กลายร่างเป็นอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ที่เป็นเสาหลักให้กับปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ นั่นคือ AI นี่คือการ validation หรือการให้การยอมรับโครงสร้างพื้นฐานของ Bitcoin ครั้งประวัติศาสตร์ครับ Google กำลังบอกโลกทั้งใบว่า ฉันอาจจะยังไม่แน่ใจในราคาของเหรียญ แต่ฉันเชื่อมั่น 100%ในโครงสร้างพื้นฐานที่ค้ำจุนเหรียญนี้ มันคือการสร้างมูลค่าพื้นฐานหรือ fundamental value ที่จับต้องได้ให้กับระบบนิเวศของ Bitcoin อย่างไม่เคยมีมาก่อน และมันยังสร้างฐานเศรษฐกิจใหม่ที่มั่นคงให้กับนักขุดทำให้หลังบ้านของ Bitcoin แข็งแกร่งขึ้นมากอย่างมหาศาลครับ สิ่งที่น่าทึ่งคือมันยืนยันวิสัยทัศน์ที่กูรูระดับโลกพูดมาตลอด ไมเคิลเซเลอร์บอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคตื่นทองของ Bitcoin หรือ Bitcoin Gold Rush Era ที่จะถูกขับเคลื่อนด้วยสถาบันและ AI แคทที่วูดจาก ARK Invest พูดถึงการบรรจบกันหรือ Convergence ของ AI และ Bitcoin มาตลอด และ Larry Fink CEO ของ BlackRock บอกว่าความต้องการพลังงานของ AI คือโอกาสการลงทุนครั้งมหาศาล ดีลของ Google ไม่ใช่จุดเริ่มต้นครับ แต่มันคือจุดพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราไททันทางการเงินมองเห็นกำลังจะกลายเป็นความจริงครับ โอเคครับ สรุปทั้งหมดใน 2 นาทีนะครับ เรื่องมันเริ่มจาก pain point ของ 2 ฝั่ง คือฝั่งนักขุดบิตคอยน์ที่โดน halving ทำให้กำไรลดลง ต้องหาทางรอด กับอีกฝั่งคือ AI ที่โตระเบิด แต่ก็กินไฟมหาศาล ต้องการพลังงานและ Data Center จำนวนมาก สองโลกนี้เลยมาเจอกันที่ TeraWulf บริษัทเหมืองที่มีจุดเด่นคือมี Data Center ขนาดใหญ่ พร้อมโครงสร้างพื้นฐานชั้นดี และที่สำคัญคือใช้พลังงานสะอาดถึง 95%ดีลนี้เกิดขึ้นโดยมี Fluid Stack บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้าน AI เข้ามาเช่าที่ของ TeraWulf เป็นสัญญายาว 10 ปี มูลค่าสูงสุดถึง 16 พันล้านดอลลาร์ โดยมี Google เข้ามาเป็นผู้ค้ำประกันดีลนี้ด้วย เงิน 3.2 พันล้านดอลลาร์ แลกกับการได้สิทธิ์ซื้อหุ้น จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งที่ 14%นี่ไม่ใช่การลงทุนธรรมดาครับ แต่มันคือการ validation โครงสร้างพื้นฐานของ Bitcoin ทั้งระบบ ว่ามันมีค่าและจับต้องได้จริงในสายตาของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก มันทำให้หลังบ้านของ Bitcoin แข็งแกร่งขึ้นมาก เพราะไมเนอร์จะมีรายได้ที่มั่นคงจาก AI ไม่ว่าราคาเหรียญจะเป็นยังไง และมันก็ยืนยันคำพูดของกูรูอย่างไมเคิลเซลเลอร์ แคทตี้วูดและแรลลี่ฟริงว่าการมาของ AI จะเป็นตัวเร่งให้สถาบันเข้ามาในโลกของ Bitcoin อย่างแท้จริงครับ นี่คือข่าวดีที่สุดในรอบหลายปีสำหรับคนถือ Bitcoin ทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากลาไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ